Hello, hello everyone. Hello my lovely students. สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูไก่ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนภาษาอังกฤษคุณครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงเรียนออนไลน์นะคะ ช่วงนี้หลังจากที่นักเรียนได้ฝึกออกเสียง phonics นะคะจากคลิปแรก และเราได้ฝึกออกเสียงการผสมคำนะคะ เสียง an ใน phonics นะคะของคุณลุงแจ็คไปเรียบร้อยแล้ว ถึงตอนนี้มาถึงคลิปของคุณครูไก่นะคะ เราจะได้มาลองทำแบบฝึกหัดบ้างนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดครั้งที่แล้ว นักเรียนได้ทำไปแล้วนะคะ ก็จะทำลักษณะเดียวกันคล้ายๆกันเหมือนๆกันนะคะ เพียงแต่เราจะเปลี่ยนเสียงนะคะ ให้มาเป็นเสียง an เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะมาแล้วค่ะ มีพยัญชนะ 2 ตัวคือตัว A และตัว N แต่ phonics ของตัว A และตัว N เปลี่ยนเสียงแล้วนะคะ เอาเสียงตามคุณครูนะคะ A N an A N an ต่อไปคุณครูจะเพิ่มพยัญชนะเข้ามาอีกหนึ่งตัว เป็นตัวอะไรคะ ตัว C แต่ phonics ของเขาหรือเสียงของเขาจะออกเสียงว่า k ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาผสมคำกันเลยนะคะ k an can k an can ลองออกเสียงกันสิคะเด็กๆ คืออะไรคะ นี่ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ นักเรียนก็ทำลงไปในสมุดด้วย ทำเหมือนตัวอย่างที่คุณครูทำเลย อย่าลืมวาดรูปแล้วก็ระบายสีลงไปด้วยนะคะ จะได้รู้ว่ามันคืออะไร ต่อไปค่ะ ตัวที่สองนะคะ ต่อไปตัวที่สองค่ะ มีตัวอะไรบ้าง ต่อไปค่ะ มาแล้วนะคะ เป็นรูปผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงพร้อมกันกับคุณครูไก่เลยนะคะมีมาแล้วนะคะ ยังเป็นเสียงเดิมอยู่ ออกเสียงว่ายังไงคะ ออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ หรือจะออกตามคุณครูไก่ก็ได้นะคะ A N an A N an ลองออกเสียงสิคะต่อไปนะคะ คุณครูจะเพิ่มพยัญชนะเข้ามาอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือตัวอะไรคะ คุณครูจะเพิ่มพยัญชนะเข้ามา1ตัวนั่นก็คือตัว M แต่เราจะออกเสียง M ออกเสียงสิคะ M N man M N man เด็กๆลองออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ M N man ต้องละค่ะ นี่ก็คือ ผู้ชายนั่นเองนะคะ เด็กๆก็จะได้เขียนนะคะ ตามตัวอย่างทำลงในสมุดนะคะ นี่คือตัวอย่างที่2นะคะ ต่อไปเรามาดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้เด็กๆทำมีอะไรบ้าง มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลย Let's do homework and build words นะคะ มีอะไรบ้าง เด็กๆดูเลยนะคะ เสียง an เรายังอยู่กับเสียง an อีกเหมือนเดิมนะคะ มีอะไรบ้าง คำที่หนึ่ง f an จะออกเสียง f ก็ได้หรือจะมีแค่ลมเป็น f เฉยๆก็ได้นะคะ an fan d an dan t an tan p an pan ไปแล้วนะคะ an fan คืออะไร d an dan ตัวนี้อาจจะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่า มันเหมือนผู้ชายเนาะ เป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่าคราวนี้นักเรียนสังเกตดูพยัญชนะที่อยู่ตรงหน้า ตัวอื่นจะเป็นพิมพ์เล็กหมดเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เป็นพิมพ์ใหญ่ด้านหน้า นี่คุณครูให้สมมุติว่า เขาชื่อแดนนะคะ เขาเป็นผู้ชายนั่นแหละ แต่ว่าชื่อแดนนะคะ ต่อไปค่ะ ชื่อ an tan แน่ ก็คือมีผิวสีแทนๆนั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ p an pan p an pan เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหมคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเสียงที่เราได้ออกเสียงไปนะคะ อยู่ในสมุดของเด็กๆแล้ว นักเรียนก็ไปดูแล้วเราก็เทียบลองทำดูทำแบบฝึกหัดดูนะคะ เหมือนตัวอย่างเหมือนที่นักเรียนได้ทำไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เหมือนตัวอย่างอีก2ข้อที่คุณครูไก่ได้ทำไปนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ทันเราก็ย้อนสไลด์ดูแล้วก็หยุดดูก็ได้นะคะครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูนะคะ จะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำขออภัยค่ะ เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ v n van โอ้ขออภัยจริงๆนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือ v an van นะคะคืออะไรคะรถตู้นะคะ ที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมวาดรูปมาด้วย แล้วก็ระบายสีมาด้วยนะคะ หวังว่าคุณครูหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนมีความสามารถในการออกเสียงผสมคำนะคะ ผสมคำสระและพยัญชนะได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำแบบฝึกหัดออกเสียงโฟนิกนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ See you later.